อ๋อน้ำก่อนไหม
ไม่เป็นไร
ไปเหมือนกันที่เดียวกัน โอเคค่ะ โอเคเริ่มเนาะอ่ะแล้วกันทุกคนเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเป็นไงบ้างคะมาร่วม
ฮะ โอ้ย
จีน
ตรุษจีนนี่เป็นงานแรกของปีของเราด้วยก็ดีใจครับแบบคนมาหากันเยอะมากใช่แล้วก็ตอนนี้ก็แต่งตัว
อ่า
จีนต้อนรับตรุษจีนเลย
จีนวันหนึ่ง
จ
แต่ว่าวันีนี้แบบรู้สึกแบบสนุกมากแต่ว่ารู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมาก
น ไวมากไวมาก
รู้สึกแบบยังอยากเล่นต่ออยู่เลย
อยากให้ต่อเล่นกันบ้าง
ใช่ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วแต่เมื่อกี้บนเวทีก็แอบแบบหวานนิดนึง
ฮะ
ใช่ไหมเรื่องเพลงมาค่ะเพลง
มา
แต่งให้น้องเนาะ
เพลงใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเออในแบบโอกาสตรุษจีนแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากร้องเพลงอะไรที่แบบเพลงร้องอะไรใหม่ๆที่ไม่ค่อยได้ร้องแต่ซึ่งเป็นเพลงเก่าอะไร feel นั้นบวกกับเพลงแบบรักแท้ที่แบบเออเราก็ไม่ได้หยิบยกมาร้องนาน
แล้วมันแบบว่ามีภาษาจีนด้วย
ใช่ใช่
รู้สึกว่าแบบมันมีความแบบ
อ่า
ไม่ได้ร้องเพลงที่ก็เติ้ลเลย
เป็นเธอได้ไหม ตัวพี่ตอบผิดตัวพี่ตอบได้แล้ว
ได้ต่อ
ทำไมทำไมแบบว่าอยู่ๆมันเดือนแห่งความรักหรือเปล่า
อ่า ก็ไม่หรอกจริงๆช่วงนี้เราแบบว่าทำงานทุกวันเราก็อยากจะแบบอยากเปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยเราบวกกับโอกาสที่แบบเออมันเป็นตรุษจีนด้วยก็อยากเพลงเก่าอะไรที่ไม่อยากที่ที่ไม่เคยทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ฟังอะไร
เปิดล่ะกว่าจะได้ยินอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ก็เพราะครับเพื่อนร้องเพราะ
เออแต่เพิ่งแบบไม่ไปเยอะมาก
ใช่แต่ช่วงนี้แบบ ป่วย
ก็เลยให้เบิร์ดร้องเยอะเนาะ
อันนี้ขนาดป่วยนะยังร้องเพราะขนาดนี้เลย
โอ้
ก็เป็นกิจกรรมที่ได้แบบทำกับแฟนๆไปเล่นเกมด้วย
ได้ครับผม
เดี๋ยวฝากให้แฟนๆค่ะ ที่เราดีกว่า
อ่า
ได้ครับผมก็ฝากแบบว่าพี่ๆทุกคนนะครับผมใครที่แบบว่ากำลังเดินหาของขวัญ จีนอะไรก็สามารถมาช็อปที่โรบินสัน
อืม ใช่
แบบว่าโซนนี้คือมีให้เลือกเยอะแยะ
ใช่โปรโมชั่นเยอะด้วย
มี จริงแล้วเมื่อกี้เดินโอ้โหคือแบบ มี
อาจจะได้นาฬิกาไปเรือนหนึ่งอาจจะ
ได้แน่นอน
จะได้เลย
ได้
ได้กลับไปแน่นอน
ครับผม
ในของขวัญของขวัญ
หมายถึงว่าจะซื้อ
ไม่มีผมไม่มี
นะ
อ่าโอเคอ่ะที่เราไปออกงานกันแล้ว
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าถึงไม่ต้นป่วย
ใช่จริงๆป่วยนิดนึงเพราะว่าน่าจะเป็นจาก อาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าอาจจะนอนน้อยด้วยบวกกับทำงานเยอะด้วยบวกกับล่าสุดไปทริปที่มาลดีฟมาแล้วอาจจะตากลมเยอะเกินไปไปเล่นน้ำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออาจจะทำให้ป่วยไปเล่นน้ำดึกๆอะไร
แต่ว่าก็ แต่ว่า ไปเดินเพลง
เข้าไปด้วยกันเถอะครับ คนเยอะมากแล้วก็ของกินอร่อยมาก ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเดินอีกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสู้คนไหวไหม
เป็นยังไงวันนั้นได้แบบพวกร้านไหมหรือว่าเราแบบตั้งใจไปหา
จริง ๆ ก็อยากวันนั้นน่ะน้องอะอยากไปเดินแล้วเติ้ลน่ะไปเดินมาแล้ววันหนึ่งก็เลยแบบเออน้องอยากไปเดินก็เลยอ่ะเดินไปเป็นเพื่อนน้อง
ก็เลยต้องแบบว่า กินทาน
ก็ต้องกินด้วยกัน ครับผม
อ่ะครบรอบสองปี
ใช่ใช่
แฟน กัน
ใช่ครบรอบ
เป็นไงบ้างคะสำหรับสองปีของ
โอ้ยเหมือนผ่านไปเร็วเลยเนาะ
เร็ว
มันผ่านไปเร็วแต่ว่ามันเป็นแบบเวลาผ่านไปเร็วที่แบบว่าผ่านอะไรมาเยอะมากแบบมันหลายเรื่องราวมากหลายสังคมหลายทุกอย่างมากเลย ใช่ก็เป็นสองปีที่เออเราก็นึกย้อนกลับไปในทุกวันทุกเวลาที่ผ่านมารู้สึกว่าเออมีความสุขมากเลยแบบถึงแม้จะอาจจะเป็นเวลาที่แบบอาจจะแบบเราสู้มากๆเหนื่อยมากๆหรือแบบอาจจะเป็นช่วงที่ เออเรากำลังเออพยายามทำหลายๆอย่างให้ทุกคนรู้จักอะไรเงี้ยแต่พอนึกย้อนไปเออมันก็เป็นแบบ moment ที่เราแบบอยู่ด้วยกันมา
ก็รู้สึกยังรู้สึกเหมือนเดิมเลยครับรู้สึกแบบว่าดีใจมาตลอดที่แบบ วันนี้เขาจะมี
ก็เรียกว่าเป็นสองปีที่แบบว่าพัฒนาไปด้วยกัน
ใช่
โตโตมาด้วยกัน ก็อยากโตไปด้วยกันต่อ
ถามเอง
ครับ
ว่าแบบ
ครับ
บอกว่าแบบเอ๊ะถ้ามีคนมาถ่ายแบบว่า ประกาศเลยไหมประกาศเลย
ไม่เดี๋ยวคือจริง ๆ ก็ถามถ้าถามเติ้ลเองว่าเติ้ลอยากใครอยากมีเพลงไหมอยากเดบิวต์ไหมให้ทุกคนได้ฟังไหมจริงๆอยากมากๆครับก็ตอนนี้ก็จริงๆก็คุยกับพี่ออฟ แล้วคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วจริงๆก็คุยมาสักพักแล้วแหละอย่างที่เติ้ลเคยบอกแล้ว
แล้วคุณเอาพูดแล้ว
พี่ออฟพูดแล้วเหรอฮะ
พี่เราพูดว่าอะไร
คุยแล้ว
เขาเขาฟังนะ
เขาพูดอะไรแต่ว่าล่าสุดก็เพิ่งเจอพี่ออฟเมื่อเช้าก็ก็นั่งได้นั่งคุยกันไปเรื่อยไปแบบเอออะไรเรื่องนี้ นิดหน่อย
เฟิร์สยังไงเร็วเรารู้อะไรมาบ้างเร็ว
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เมื่อเช้าไปเจอพี่ออฟด้วยกันเปล่า
เจอ
<laughs> แล้วไปเจอด้วยกันได้ไง
เจอ อ่ะฮะครับ
ไม่หมายถึงว่าเราอะไปแต่งหน้าด้วยกันเราเราก็เจอพี่ออฟพอดีเราก็เลยแบบแยกกันเข้าไปคุยก่อน
ใช่ใช่ อ๋อใช่ เอาว่าก็ โอเค
<laughs> เราก็โอเค
ไม่ผิดหวัง
เรื่องเรื่องพูดอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เป็นเรื่องแบบลับ
วันนี้เราเป็นเหมือนมีโอกาสเป็นดูโอ
พี่โอมีเหรอครับ
จริงๆต้นว่าเป็นได้ทั้งคู่นะถ้าสมมติว่าโอกาสเป็นดูโอเป็นโอกาสที่ของเราสองคนหรือว่าได้เป็นแบบอาเป็นเต้นเดี่ยวไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ดี แล้วค่อยมาเออดูโอหรือจะดูโอเลยหรือแบบยังไงก็ได้อยู่ที่
แต่ผมว่าเติ้ลเดี่ยวก่อนก็โอเคนะเพราะว่าผมเดเดี่ยว
ไม่รู้ได้หมด อ่า
เติ้ลได้แบบลองแบบได้มีซิงเกิลของตัวเองก่อน
เรากลัวขาดเดี่ยวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบอยากให้มีเติ้ลมีเพลงเดี่ยวแล้วซิงเกิลก่อน
อ่า
แต่ก็พร้อมดูโอ
พร้อมดูโออาจ
อ๋อแล้วก็ค่อยแบบเออหาเวลามาทำด้วยกัน
ไม่สมมติว่าเป็นอย่างนี้ไหมก็พี่เดี่ยวไปปุ๊บแล้วก็ดูโอเลยแล้วก็ทำเพลงเรื่อยๆเลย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 
เลยเหรอ อ๋อก็คือเป็นดูโอเรื่อยๆเลยเหรอ
ไม่ดูโอเลยแล้วก็เดี่ยวเลยด้วยๆแบบ
อ๋อดูด้วยเดี่ยวดู <laughs> เดี่ยวบ้างดูโอบ้าง
เพื่อเพื่อเพื่อโอกาสวันหนึ่งเราสามารถทำคอนเสิร์ตในครอบครัว
หรือว่าเราไปมีเป็นอัลบั้มเลย
ดีนะ
เออ เรามีเพลงสมมติเรามีเพลงเยอะปุ๊บเรามีคอน
อยากเกิดภายในปีนี้ได้ไหม
พูดละ
<laughs> เห็นได้ทั้งหมดอยากอยาก ก็ ฉันก็ไม่รู้ว่าใกล้มันความใกล้ของแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากันใกล้ของทุกคนอาจจะแบบอันนี้น่าหรือเปล่าพรุ่งนี้หรือเปล่าใกล้ของเธออาจจะแบบไม่รู้ว่ามันอาจจะเดือนหน้าสองเดือนหรือเปล่า
ก็ผมผมไม่รู้เลย
<laughs>
พูดไม่ได้
อ๋อขยับหานิดนึงขยับหานิดนึงนะ มีนาเหรอมีนาก็อยาก
อ่านี่ก็ชิล
มีนาก็เป็นเดือนที่ดี
นี่มีนาก็ดีนะ
จริง
อะไรแบบเออถ้าจะทำอะไร
ทำอะไรก็เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีก็เป็น quarter แรกของปี เออ
บางเลยก็ดี
ก็ดีวันนี้ก็ก็อยู่ที่พี่ออฟว่าแบบยังไงดีพร้อมไหม
อืมแต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
ข่าวลือจาก <laughs> ข่าวลือ
อาจจะเป็นจริงได้ถ้าทุกคนบอกพี่ออฟ
เออ
ช่วยบอกพี่ออฟ
ไม่หรอกจริงเขาก็มีแผนของเขาแล้วแหละยาวอะไร
เพลงซิงเกิลแรกน่าน่าจะเป็นแบบแบบแบบเดบิวต์ของเราได้เป็น
นั่นน่ะสิ ได้หมดเลยเหรอ
นั่นอยาก
พี่เหรอพี่ก็อยากแบบว่าจะเป็นแบบมีจังหวะนิดนึง
อ่ะอย่างจังหวะยังไง
ก็แดดมันร้อน <laughs> คนไม่ใช่หุ่นยนต์เลยต้องสดใสกันทุกวัน
อ่าโอเคนะ
ดีไหมก็มีโยก
แต่ถ้าเป็นเดบิวต์ก็ดีนะพี่ว่า
หรอ <laughs>
ถ้าเดคู่ต้องเป็นจังหวัด
เดคู่เหรอ
เออต้องเป็นจังหวัดต้องเป็น
โอ้เดคู่อาจจะต้องอาจจะต้องมีเลื่อยนิดนึง
นี่ยังไงเดินเรือยังไง
เบิร์ดเดือดส่งเยอะ เออเป็นเพลงช้าก็ได้อาจจะเป็นจริงๆก็อยากถ้าสมมติว่าเราทำอะไรก็อยากทำเพลงอะไร ฮะ
อ่ะอาจจะเป็นเรือนิดนึง
<laughs> ไม่จริงก็อยากฟังเพลงที่อยากทำเพลงด้วยกันที่แบบอาจจะได้ร้องหน่อยจะได้แบบเออมีผสมผสานหรือเปล่า
อ่าโอ้อันนี้ดูดีเลยนี่โอเคเลยนะ
ดีไหมดีไหม ครับผม
พูด
ไปพร้อมกันเลยก็ได้เดบิวต์
ได้เลยได้จริงได้ได้ได้
เออ เดเดี๋ยวเดี๋ยวพวกดูโอต่อ
ได้เลยหรือจะดูโอเลย
พี่เติ้ลเรียนแล้วก็เรียกเฟิร์สมาพี่เติ้ล
โอ้น่าสนใจ
โอ้
น่าสนใจน่าสนใจ
เขาถูกล็อก
ไม่มีไม่มี
แน่บอก
<laughs> ครับผม ครับ
ไม่รู้พี่เติ้ลอยากเจอหรือเปล่า
ต้องรอดูก่อน
รอดูรอดู
ครับผม
แต่ว่าเก็บของขวัญแล้ว
ของขวัญมีให้เสมอไม่ว่าจะแบบไหน พูดอะไรลงไป ไม่แต่ว่าเดี๋ยวของขวัญเราเดี๋ยวเรา ค่อยว่าจริงๆตั้น แอบซื้อของให้น้องไปแล้วบ้าง
เอาแล้วอะไรคะ
โอ้ยได้ยินซะด้วย
ไม่จริงก็ไม่เชิงของขวัญหรอกแต่ว่าวันนั้น วันนั้นคือวันนั้นวันนั้นคือไปแบบเสร็จงาน เสร็จงานแล้วน้องเขาเหมือนแบบน้องเขา น่าจะไม่ได้ใส่ต่างหูมา
อ่ะงูหายไปข้างหนึ่ง
ต่างหูหายไปข้างนึงแล้วเขาก็
จีซื้อให้เลยคู่หนึ่ง
จริงเหรอ ว้าวถูกใจไหมคะ
อ๋อแล้วไม่ได้มันไม่ได้ใส่ต่างหู
อันนี้ใส่มามันไม่ได้ใส่
ตั้งหูโอ้ยเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเดี๋ยวทุกคนก็เห็น
ทุกคนเห็นไปแล้วด้วยจริงๆเออใส่ไปแล้ว
เออจริงๆแอบใส่ไปแล้ว
แต่แต่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า
ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่ได้บอกใคร
แต่วันวาเลนไทน์นี้จะจะทำอะไรกับอีกไหม
<laughs> ต้องหัวใจ
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่า
ครับผม
ครับ
แฟนๆน่าจะรอลุ้นเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวฝากให้แฟนติดตาม
ฮะ ครับผม
ครับผมก็ขอฝาก เติ้ลเฟิร์สวันไว้กับ
ครับปีนี้ก็ คิดว่า จริงๆอ่ะเป็นปีนี้ก็เป็นปีที่ได้เห็นผลงานของเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม